ตัดยอดทุเรียนเพื่ออะไร ต้นลักษณะแบบไหนควรตัดและไม่ควรตัดนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ อ่าก็ปัจจุบันนะครับการตัดยอดทุเรียนนะครับเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายนะ เนื่องจากว่าอดีตเนี่ย ท่านที่ปลูกทุเรียนมาแล้วสิบปียี่สิบปีเนี่ยอดีตเนี่ยเราจะไม่มีการตัดยอดเลยนะครับจะไม่มีการตัดยอดทุเรียนเลยแล้วทุเรียนนะครับถ้าเราไม่ตัดยอดนะครับทุเรียนเขาจะพุ่งขึ้นสูงโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะคือเขาพุ่งขึ้นไปเพื่อหาแสงนะครับมันเป็นธรรมชาติของต้นไม้ต้นทุเรียนอยู่แล้วนะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องการตัดยอดเนี่ยมันมีผลดีหลายอย่างนะจากที่ เขาทดลองกันมาแล้วนะครับแล้วเห็น ประโยชน์หลายอย่างของการตัดยอดนะครับเพราะว่าต้นสูงนะครับต้นที่มันสูงเนี่ยการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ยากด้วยนะครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ยากการดูแลการจัดการมันก็ยากนะครับ ในเรื่องของการ พ่น ยาแมลงทางใบนะครับมันก็ทำได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับก็เลยเป็นที่นิยมกันในเรื่องของการตัดยอดนะครับอ่าแล้วตัดเพื่ออะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัดเพื่อควบคุมความสูงนั่นเองนะครับตัดเพื่อควบคุมความสูงนะครับไม่ให้ทุเรียนมันสูงนะครับเพื่อการจัดการที่ง่ายขึ้นนะครับการ ฉีดยาฆ่าแมลงการ พ่น พ่นปุ๋ยทางใบหรือการใช้สารในการ ให้เขาออกดอกนะครับมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะอันนั้นเป็น ข้อดีข้อแรกนะครับเรื่องของการควบคุมความสูงนะแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้กิ่งทุเรียนเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับมันใหญ่ขึ้นเพราะว่าปกติแล้วนะครับทุเรียนเขาจะกินอาหารขึ้นมาเนี่ยเวลาที่รากเขาระบบรากเขาสมบูรณ์นะครับเขาก็จะส่งเสริมให้มีการแตกยอดนะแตกยอด ซึ่งซึ่งการแตกยอดของทุเรียนเนี่ยจากที่ผมประสบมาเนี่ยเขาจะแตกยอดได้เร็วมากนะครับเร็วกว่า ต้นไม้ชนิดอื่นนะก็คือยอดที่เขาแตกออกมามันจะยาวมากนะครับอย่างต้นนี้เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยคือแตกยอดออกมาเนี่ยยาวเป็นแขนเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้น เมื่อต้นทุเรียนเนี่ยใช้อาหารไปเพื่อในการแตกยอดเนี่ยเขาก็จะ ไม่ได้ส่งอาหารนะครับก็คือส่งอาหารไปให้กิ่งมันน้อยลงนั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่อาหารโดยส่วนใหญ่ก็จะส่งไปที่ยอดนะครับเพื่อที่จะให้ยอดมันสูงนะครับอ่าพอเราทำการตัดยอดนะครับอาหารที่ส่งไปที่ยอดนะครับมันก็โดนตัดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นอาหารก็จะส่งไปให้กิ่งนะครับอาหารก็จะส่งไปได้กิ่งนะครับมันก็จะทำให้กิ่งใหญ่ขึ้นนะอันนี้นะเห็นผลชัดเจนนะครับถ้าท่านใดไม่เคยลองนะไปลองได้เลยนะครับ ตัดยอดแล้วกิ่งใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ชัดเจนนะผมทดลองมาแล้วนะครับแล้ว เมื่ออาหารนะครับ ส่งไป ที่กิ่งได้มากขึ้นนะครับได้มากกว่าส่งไปที่ยอดนะครับ มันทำให้กิ่งเราใหญ่ขึ้นแล้วก็อาจจะมีผลทำให้กิ่งเรายาวขึ้นนะครับแล้วก็ใบ ใบเนี่ยจะใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับจาก ถ้าท่านใดเคยเห็นยอดที่กิ่งนะครับยอดที่กิ่งใบเล็กๆเนี่ยท่านลองตัดยอดดูนะครับใบของเขาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับอ่าอันนี้คือเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับของการแตกยอดนะก็คือไอ้ตัดยอดนะครับขออภัยครับตัดยอดนะก็คือ เพื่อให้กิ่งมันใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วทุเรียนนะครับเมื่อเราตัดยอดแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรไหมนะครับคือทุเรียนเนี่ยไม่มีผลกระทบนะครับเมื่อเราตัดยอดออกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดออกมาใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าทุเรียนนะครับไม่ต่ำนะครับแน่นอนนะทุเรียนเนี่ยไม่มีต้นต่ำนะครับสูงแน่นอนนะครับ ท่านตัดยอดยังไงเขาก็จะมียอดใหม่ออกมาอยู่ดีนะครับอย่างอของผมนะอย่างเคยเจอของผมอาการเรื่องก้านธูปนะครับพอก้านธูปปั๊บผมก็ตัดยอดนะ เดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดใหม่ออกมาอยู่ดีนะครับอ่าอันนี้คือ การตัดยอดนะไม่มีผลกระทบกับ ความสูงของทุเรียนสักเท่าไหร่นะครับไม่ไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับแต่มันมีจากข้อดีมากกว่าคือมันจะทำให้กิ่งเราใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการไว้ลูกของทุเรียนนะครับไว้ที่กิ่งนะเราไม่ได้ไว้ที่ยอดนะครับเราไว้ที่กิ่งเพราะฉะนั้นการที่กิ่งมันใหญ่นะครับกิ่งมันยาวเนี่ยก็ส่งผลดีนะครับ กับการไว้ลูกนั่นเองนะครับ อ่าถัดมานะครับก็คือแล้วต้นลักษณะแบบไหนควรตัดและไม่ควรตัดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอธิบายให้นะครับซ้ายกับขวานะก็คือ ต้นที่ควรตัดยอดนะครับก็คือต้นที่มีกิ่งเล็กกิ่งสั้น และต้นสูงนะครับก็คือเป็นถ้ามองเป็นสามเหลี่ยมก็คือมันจะเป็นสามเหลี่ยมยอดสูงครับสามเหลี่ยมยอดสูงสูงนะ อ่าสามเหลี่ยมยอดสูงสูงเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าทดลองตามผมได้นะคือท่านไปตัดยอดเลยครับ ท่านไปตัดยอดได้เลยนะถ้า ตั้งแต่ต้นเล็กเลยนะตั้งแต่ต้นเล็กเลยนะครับถ้าต้นสักห้าเดือนหกเดือนเนี่ยท่านไปสามารถตัดได้แล้วนะอ่าคือระบบรากเขาเริ่มดีแล้วนะครับการแตกยอดเขาดีใบเขาใหญ่แล้วนะถ้าเราอยากตัดยอดเราก็ตัดได้เลยนะคือต้นที่เป็นสามเหลี่ยมยอดสูงนะครับ ต้นลักษณะนี้ควรตัดอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ต้นมันจะสูงอย่างเดียวนะครับแต่กิ่งมันจะเล็กอย่างที่บอกนะทุเรียนเนี่ยไว้ลูกที่กิ่งนะครับยิ่งต้นสูงก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ต้นสูงกิ่งมันจะเล็กนะครับจากที่ผมเห็นมาจะเป็นอย่างนั้นแทบทั้งหมดนะครับแล้วแบบไหนล่ะที่ไม่ควรตัดแบบที่ไม่ควรตัดคือแบบที่เป็นสามเหลี่ยมฐานกว้างนะครับแต่ยอดต่ำนะครับอย่างต้นนี้นะครับเห็นไหมครับฐานสามเหลี่ยมเขาจะกว้างนะครับแต่ยอดเขาจะต่ำนะคือต้นลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ตัดก็ได้นะครับหรือเราจะตัดก็ได้นะเพื่อให้กิ่งเราใหญ่นะครับแต่อย่างในในแปลงของผมนะครับผมจะยังไม่ตัดก่อนนะครับก็คือจะรอดูไปให้เขามีอายุมากกว่านี้ก่อนนะครับให้เขาความสูงเขาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับว่ากิ่งเราเนี่ย ขยายใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะคือถ้ากิ่งยาวแต่กิ่งไม่ใหญ่อ่ะผมก็อาจจะตัดก็ได้นะอันนั้นคือ สามารถเลือกได้นะครับอยู่ที่เราเลือกได้นะอย่างที่บอกนะครับตัดยอด ไม่มีผลกระทบนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่นะครับอย่างต้นนี้นะครับถ้าผมตัดผมก็จะตัดช่วงนี้เลยนะ ตัดช่วงนี้นะครับช่วงยอดที่มัน มันมันแหลมขึ้นเงี้ยเราก็ตัดช่วงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดออกมาใหม่นะครับอ่าอันนี้คือเป็นลักษณะต้นทุเรียนนะครับที่ควรตัดกับไม่ควรตัดนะอ่าก็ถ้าท่านปลูกไว้หลายๆต้นนะครับแล้วอยากทดลองดูนะครับว่าที่ผมอธิบายมาที่ผมแนะนำมาเนี่ยมันจริงไหมก็ลองทดลองดูสักต้นสองต้นนะครับในแปลงของท่านนะถ้าเป็นสามเหลี่ยมฐานแคบๆยอดสูงๆนะครับอ่าลองไปตัดยอดดูนะครับอ่าแต่ถ้าเป็น ต้นทุเรียนของท่านเป็นฐานกว้างอยู่แล้วยอดต่ำอยู่แล้วนะครับก็จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับเป็นคำแนะนำ ในการตัดยอด ต้นทุเรียนนะครับอ่า อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่จะเริ่มตัดยอดทุเรียนได้เนี่ยต้องให้ต้นทุเรียนท่านเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์เสียก่อนนะครับก็คือ ท่านต้องรอให้ใบทุเรียนแตกแตกใบออกมามันใบมันขยายขนาดใหญ่นะครับต้นมันไม่มีอาการ ขาดธาตุอาหารนะครับต้นไม่มีอาการขาดธาตุอาหารใบใหญ่นะครับอ่าอย่างนั้นคือต้นเขาเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับเราสามารถจะทำการตัดยอดได้แล้วนะอ่าไม่แนะนำนะครับถ้าต้นต้นเรายังไม่แข็งแรงนะครับอย่างถ้าผมแนะนำเนี่ยคือ ห้าถึงหก เดือนขึ้นไปนะแล้วเราก็ไปดูอ่าลักษณะทรงพุ่มเอานะครับลักษณะของพุ่มเอาคือสามารถตัดได้แล้วนะคือ ห้าถึงหก เดือนขึ้นไปเนี่ยสามารถตัดได้เลยครับยิ่งตัดตั้งแต่ต้นเล็กนะครับเรายิ่งตัดยอดเร็วนะครับกิ่งเราก็จะขยายใหญ่ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับถ้า ไปเจอนะครับว่าต้นต้นต้นท่านทุเรียนต้นทุเรียนท่านนะครับขอไปต้นทุเรียนท่านกิ่งมันเล็กนะ ดูดูแล้วลักษณะโคนมันใหญ่แล้วแต่ทำไมกิ่งมันยังเล็กอยู่มันแบบไม่สมดุลน่ะลองตัดยอดดูนะครับลองไปตัดยอดดูนะครับอ่าหรือท่านที่ปลูกมานานแล้วปีสองปีแล้วนะครับแต่ทรงมันเป็นสามเหลี่ยมฐานแคบแต่ยอดสูงนะ คือต้นใหญ่แล้วก็ตัดได้นะครับไม่มีผลกระทบอะไรนะครับตัดได้นะครับอ่าแล้วควรที่จะตัดลักษณะแบบไหนนะครับก็คือถ้าเป็นต้นใหญ่นะถ้าเป็นต้นใหญ่ที่เป็นสามเหลี่ยมฐานแคบยอดยอดสูงๆเนี่ย ตัดครึ่งได้เลยนะครับตัดครึ่งได้เลยตัดครึ่งยอดสามเหลี่ยมได้เลยนะครับอ่าหรือว่าท่านจะทดลองก่อน ตัด อ่าสั้นๆก่อนก็ได้นะครับดูว่า เป็นตามที่ผมแนะนำไหมกิ่งมันใหญ่ขึ้นไหมนะครับอ่าโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มือใหม่ปลูกทุเรียนทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ